ข่อยบ่ได้ว่าสิร้องเด้อ
เอาขอเสียงบุษบาหน่อยแล้วมาหันน่ะ
เอาขอเสียงเมียเพิ่นซื้อบุษบา ตอนนี้ผัวเมาแล้วนะ
ผัวเราเมาแล้วอยู่ใส่ระบาด
อยู่ทั้งบุญละว่าหันข่อยขอมา
โอ้ โอ้ บ่ไปมันคือคุณคุณแต่
บ่คุณจังเลยแต่แต่พี่น้องเพิ่นยังหัวจักเนาะ
เจ้าถือซ่องน้ำเพิ่นอยู่ติ
บ่แล้วข่อยบ่ได้ทายไงเพราะเดี๋ยวคนแจกซ่องมันนั่นเด้อข่อย
ปาดปาดอีกละ บ่ถือซ่องเจ้าคือมามาแบบไหนนี่
เอาขี่รถไกลมาได้ยินเสียงกับแว่หลดแล้ว
โอ้ยอ่าก็คนเอ้ย เจ้าอีหลีบนนั้น
เอาแต่ว่าข่อยเป็นตัวปลอมทันทีเลย
แม่เอาสิเอาเปลี่ยนให้ครับ อบตไผ่สวัสดีพี่น้องดีๆสักก่อนเอาขนมมาอีหลี
สวัสดีครับพี่น้อง
เออ
คุณ เอฟซีข่อยอยู่ว่า
เอฟซีเอา หัวกระมักเมาโลแท้ครับ
โอ้ยหัวก็มาเป็นหยังแต่ว่าข่อยเลาะมาตั้งแต่ทั้งเขาเลย
เอา โอ้ย เอฟซีตัวนี้ เอฟ ซีเพิ่น
ครับขอบคุณครับ
โอ้ยถ่ายรูปน้ำเนี่ยว่าสั่นไปบอกเลยตัวให้ว่าเจ้าสิได้เว้าบ่เนาะบาดนี้
โอ้ย รอปันใดเนาะบัดนี้เนาะ โอ้ยขอบคุณหลายๆเด้อครับเออนะเอา นั่นเห็นบ่มีแบบตืม <laughs> ครับเอาท้ายเดือดรอเอา
เอารอๆบ่แม่นเอาหน่ะเอาแบบนี้
ท้ายไปฝากลูก อัน พอท่านได้ไปครับจะไปอยู่
สิไปไส
ไปอยู่ขันเพิ่นมาเอิญนะนะ
บอกว่ามันสิไปนอกน้ำนองนี่ไหม
ครับผมขอบคุณครับที่ไปนอกบ่ โอ
เออ้
ยไปโศกๆมันมันเออลำลำรวยๆได้ลูกได้เมียไปแหละ
แต่ลูกลูกเคยบ้านน้องลาดตอนนี้พวกจักติ
จากแล้วเห็นบ่เห็นกำลังรอๆสันดอกว่า <laughs> เปิดได้ไหมไม่หาทุกพ่อมือ
โอ้ยก็แต่แม่นเนาะ
เดี๋ยว
อ่ะผู้คนจักหลานเคยดีเลย
หูจักอยู่จังละ
น้องเชื่อมน้องเชื่อม
เออหูจักเราอยู่แต่ว่าข่อยจื้อหน้าเราบ่ได้
แสดงว่าเมาเติบนึงเอาขอถามเนี่ยเจ้าใหญ่ยางพานตัวเมื่อผมผ่านเจ้าคือเมาแห้งแท้
เอาขยางผ่านมากกันเมาตัวตัวเนาะก็บ่ได้ยินคนว่าดิ
เอา แม่นหยัง
อยากกินบินเอาอยากเมาลินเองโอ้โห ช่วงชุลมุนนะช่วงนั้น
ที่นี่มันจักตัวเอาเจ้าว่า
เออก็หลายโตเติบอยู่
โอ้ ขึ้นมาเกี่ยวเข่าเกี่ยวน้ำแล้วเลยที่ผู้บ่า
เอาแล้วแล้วตาเขาผลตกห้ำอย่ามันตายมั้ง
อัดไปอัดไป
อัดหยังอ่ะ
อัดเพียง
เอ๊
เห็นเลี้ยงงัวหลายแถวสนอก
ขอบ่หลายดอกยังอยู่ที่หาตัวละ ข้ามืออยู่นี่บ่ได้ไปใส่มาใส่หาทุกข้อมัน
เอ๊ ไปแหงว่าดอกอันเราเคยถามเจ้าเรียกกันมาอีหลีเคยถามเจ้าเนี่ย
เจ้ ถามแนวอะไรล่ะ
อบตเนาะ
อบตคักๆนี่
พออยากถามเขาข้าใจมาโดนเลยหัวเทศนาเห็นโต้เป็นๆนี่แหละ กันมาว่าเจ้าเป็นอบตบ้านบ้านไผ่ที่นี่
หืมบ่ตอนน้องหลานเนี่ย
หมู่หกนี่นะ
หมู่หกสิบหกผู้นั่นน่ะ
โอ้ยก็ย้อนแม่นทางบ้านไผ่มานี่ตะหลุมตะบอเขาว่ามัน จะอังคาร
เอาไปอยู่ไปอยู่มือนี่ว่าพิเศษเลยมือนี่
มาให้เห็นแล้วยังสิไล่กันหนีไปอยู่วันนี้เนี่ย
เฮ้ยไป ไปไป เว้ยพวกไหลทอมันไปอีหลีสิเห็นหน้าบ่บู
เออ
นิสัยอ่ะ
เอาอีกแล้ว มันจังเสีย
อ่ะ
อันที่คอยถามว่าจะเป็นอบตมาจากสมัย
โอ้ยก็หลายสมัยอยู่แล้วละสิบสองสมัยพวกเรา
มันใกล้สิเบิดว่าละอายุเหลืออยู่ปีหนึ่งนี่เป็นว่าแต่ว่าตอนนี้ทางบ้านข่อยจากบ้านของเราไปห่วยตัวเขาว่าครับก็ดาวอังคาร
เขาว่า โอ้ก็ธรรมดาแหละมันก็ต้องล่องบประมาณ
ข่อยถามให้เจ้าเขามาชุ่มจักเสียวะ
เขาไปเยอะแต่ว่าบ่ได้ฟังน้ำมูมันเนี่ย
เป็นอย่าง
รับมันเลยนะ เอาใครใครคอย
เอา คณะนายกถามว่าเจ้านอนรับในสภาในสภานายกถามมา
อืม
หมู่หกมีโครงการอะไรที่จะยื่นไหมเจ้าตอบเพิ่นมาจังไหนเอา
ผมไม่รู้
โอ้ยสมพอบ้านไฟมันบ่พัฒนาจักเทีย
เอา
มื้อนั้นไฟว่าสู้พังนะ
ว่า
ผู้ใหญ่พรศักดิ์กับผู้ซอยไปมื้อนั้นน่ะ
อืมไป
ผู้ซอยฉัดใช่ไปไปจ้างหมอลำซีซีดี
เออ
ขากลับมาตกห่วย ทางมันบ่ดีเพิ่นจงให้เจ้าอยู่
บ่แม่นนี่ที่ตำนั่นสังบักจังมัน
บ่แม่ จังบักสัง
จังบักสังสังบักจังเดือนเดียว
โอ้ยเจ้าก็ได้เนาะ
เออข่อยถามเจ้านะผู้ซอย
เอาถามมาถามมา
เอ๊ะทางเขาหน้าข่อยย้ำได้สิได้เหรอ
เอา ไปตอบเจ้าว่าจะบัดพื้นให้เจ้าเป็นอบตตัว
แม่นบ่เหรอ
เจ้าเป็นผู้บริหารในสภาเจ้าต้องไปถามนายกเอาคุณยกมือผมขอทางเข้านาผมหน่อยครับกว่าเป็นตัวเนาะ
ก็อันนี้ข่อยข่อยก็บ่รู้เลย
ว่า
กับพี่น้อง เจ้าภาพพี่เจ้าหูจักลึงเพิ่นบ่
เอาก็บ่ลืมมาได้แล้วก็ลืมถ้าผู้ใหญ่บ้านกับคณะกรรมการเพิ่นนี่แล้ว
เออนั่นล่ะผู้ใหญ่บ้านล่ะแห่งคัก
ผู้ใหญ่ถนอมผู้ใหญ่ถนอมอ่ะ
เจ้า เอออาวาสันวาสีก็
ว่าจังได
ซอย อัน ขอศีลจักตอนเนี่ยไปเขาว่า
โอ้ยซ่องกับบ่ได้น้ำเพิ่นเพิ่นบ่ได้เชิญมาเจ้ามาโดยพลการผงหยังนี่
ผมมาใส่ศีล
โอ้ย
ตอนเดียวเอาหรอก
พี่พ่อเอ้ยผงเจ้ามันบ่ได้หอดตอนมันได้หอดเป็นโตพุ่น
ได้เท่าใดก็เอาเท่านั้นล่ะ
ทางไหนเขามาเขามาซอยงานของสีม่วงฮอกันไงเอาถามพี่น้องบางอยู่นี่มีคุณฮอบ่เอา
โอ้ยบ่เหลือ
คำว่าบ่เหลือนี่แนวกินบ่เหลือนี่จังได
เจ้ากินว่าเหลีย
เจ้าภาพเอ้ยจะเรื่องว่าว่าฝากเราเนี่ยเด้อจักโต
เอาเอา
เพราะว่างัวน้อยตัวนึงเขาหนีได้ปั๊บพอดี
เอาก็ธรรมดาแหละมันมางานอย่างสี่มันก็ต้องมีนะกิน
เออ กระเทินเป็นผู้นำแล้วก็ถามเจ้าแม่ก็อยากหู้กัน
ว่า
เพิ่นเพิ่นเอ้เพิ่นยังกว่าเพิ่นเคาะเพิ่นยังกว่าเพิ่นหัน
เออนี่สี่สามพี่สามน้อง
เขาถามเป็นไรบัด
ขอเสียงพร้อม
เออขอเสียงเบิ้งขอเสียงเบิ้ง
ขอเสียงผู้ที่ได้ไล่ละพันเนี่ยแล้ว
แม่นบ่นอบันได้แท้ตัว
เอ้า คือกันกับไผ่อยู่
เจ้าเห็นหน้าจังไร
เออก็บ่เฮ็ดหลายหลายดอกครับเพราะว่าข่อยฟังข่าวมาแล้ว
ว่า
เพิ่นตอกมาแล้ว
ขอบ่แม่นตอบ
เออนั่นละอันละตอกเคาะเคาะอันละ
เออ
ใต้แท้เข้าไรละพัน
มืด
แต่ว่ามือใดนี่จักสิจังไดเด้อบัดนี้
เอ้า อันที่ผ่านมาก็ได้น้ำมูบ่
อันเด้อ
เงินหมื่นเงินหมื่นเงินหมื่น
พอแล้วเขาเจ้ามาสำรวจแล้วว่าข่อยรวยเพิ่นว่า
พ่อแม่นเนี่ยข่อยถามเมียเจ้ามื้อนั้นเมียเจ้าว่าสิได้อยู่
สิได้อยู่
เพราะว่าเจ้าก็เขาค่ายอยู่เป็นผู้สูงอายุคนเป็นคนพิการเมียเจ้าว่าเจ้าเป็นคนพิการ
เอา ที่การมองไหนเนาะคนนี้
เอาเมียเจ้าว่าเจ้าตายเนี่ย
โอ้ยหาสุพองเลยมัน ก็ตายเป็นบางเที่ยหรอ
นั่นล่ะเขาค่ายคนพิการสิได้เงินเงินเกียรติสอง
โอ้ยกันว่าอันนี้ตายกูว่าบ้านดอนตะหนิงเคิงบ้านหมดแล้ว
แม่นอีหลีเตะ
เฮ้ย <laughs> คนหนาวหนูพ่อใจหลายคนนะ
เอาจังสี่เอาจังสี่พอเลี้ยวไปอยู่นี่คือบ่คือบ่มีจักแก้วจักขวดนะพ่อแล้วซิม
เออวาย
มันสร้างไปนี่สร้างไปนี่
กินมาแน่แล้วล่ะล่ะ
เอ๊
อืมแต่ว่าอยู่
ขอบคุณขอบคุณพี่น้องดูห้าเพิ่นเอามาจักแก้ว
พอเลี้ยวไพว่าที่ไปกินไข่ก่อนเนาะ
โอ้ย
เออมันก็ต้องมีมาก่อนตัว
โอ้ยผมเนี่ยคนว่าฉันขอถือไว้สักก้อนขอถือไว้สักก้อน
ฮะ
ถือไว้สักก้อน
ถือไว้ยังเจ้าเดี๋ยวคอยไปเก็บขวดเดียว
โอ้ยเจ้าก็ได้เนาะ
ตักแล้วนิสัยเนาะเจ้า เอาขอบคุณพี่น้องเด้อมีโอกาสมาพบมาพบพี่น้องดอนตะเนีนเฮา
ตอนตะนิน
เออจะฮะ ลองเพลงให้ฟังแน่
ลองเพลงให้ฟังแน่
อยู่ฟังเพลงใด เพลงใดก็ได้มันเพลงของผู้ใดวะ
โอ้ย เพลงไหนก็ได้ มันมีอยู่มันมีอยู่ของเอกพลมนตการ
เพลงเอียง
เพลงหยังก็ได้นั่นละ
เพลงหยังก็ได้บ่ ข่อยคือบ่ฮู้จักเนาะมนตการนี่เนาะ
เอาจังซี่เจ้าสิร้องหรือบ่ร้อง
เอากัดสิไอ้พวกอื่นเป็นละนักร้องอยู่นี่ร้องให้ฟังนะ มาเอาไม่หยังเนาะบาดนี้เนาะ
เอฟซีแม่น้องตั๊กแม่น้องตั๊ก
โอ้ยขอบคุณหลายๆครับแต่ว่ามันอยากอายเถอะเด้อเนาะมันมีแนวพันแก้ว
มันมีแนวพันแก้วโอ้
ขอบคุณครับขอบคุณครับผมเอาครับผมสุขภาพร่างกายแข็งแรงแม่ๆเด้อ
หาแนวพันแก้ว หน้าเวทีกินอะไร
หาเวทีกินบ่ได้หลังเวทีสู่ตาย เอาเอาเอาเพลงให้พี่น้องฟังมันม้วนจากเพลงหนึ่ง
เอาลองเบิ้งแค่ไหนบอกเบิ้ง
เอาบุษบาเฮานี่นะเฮา
เอา